สวัสดีครับผมสวรรค์ RC นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถไถ ford son นะครับ นี่ครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซูเปอร์เมเจอร์นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เราต่อเสร็จในอู่บัดมาดเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่แบตแป๊บนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูคันชักกันก่อนครับนี่ครับ วงเลี้ยวนะครับ เห็นคันชักไหมครับ นี่เราจะเป็นระบบคันชักนะครับ พวงมาลัยนะครับก็ หมุนได้นะครับดูคนขับครับเห็นไหมครับนี่ นะครับ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดได้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบวิ่งกันครับ นี่ครับ ตัวยกผานหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูชัดๆนะครับแป๊บนะครับ นี่ครับ เราทำผานหลังแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ใส่นะครับ ผานหน้าก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถบนี้กันครับ นี่ครับเรามาดูตรงนี้นะครับนี่ตัวสตาร์ทนะครับก็หมุนได้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ กดได้ครับ คันเบรก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันครับ นี่ครับเรือนไมล์นะครับก็จะมีเข็มข้างในนะครับ เดี๋ยวดูตัวเลี้ยวครับ นี่ครับ พวงมาลัยนะครับก็หมุนได้ครับ ตัวหนังสือนี่ครับเป็น ตัวนูนนะครับเป็นเพจนะครับ เราสั่งทำมานะครับอันนี้นะครับ ดูโลโก้ข้างหน้าครับ นี่ครับโลโก้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไฟเราเปิดได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปทดสอบแรงดึงกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงทรงนี้นะครับว่าแรงดึงเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการดันนะครับ เดี๋ยวเราผูกเชือกแป๊บนะครับ เชือกเข้าไปร้อนตรงนี้ก่อนนะครับ ร้อนไม่เข้านะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับผูกสูงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการทดสอบแรงดึงกันครับเอาเริ่มเลย ดึงหน่อย ดึงครับ โอ้ครับนี่ครับเราลากซุงนะครับ น้ำหนักนะครับประมาณ 7-8 โลได้นะครับ เราก็ดึงได้ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดผ่านหน้านะครับ เรายังไม่ได้ประกอบนะครับ นี่ครับเป็นระบบ กระบอกไฟฟ้านะครับ ที่เราจะต้องยึดกับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับน็อตตรงนี้นะครับ นี่ชุดหน้านะครับ ผ่านหน้าแล้วนะครับ ก็ สลักนะครับ ถอดได้นะครับ ถอดผ่านหน้าออกได้นะครับ ที่เราเสียบเข้าไว้ใต้ล่างนี้นะครับยึดน็อตตรงนี้ครับ นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นสเกลท่อไฮดรอลิกนะครับ ที่เราจะติดด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้นะครับ ตรงที่น็อต ยึดนี้นะครับ แต่ว่าคงต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่งบน พื้นที่ลมกันดูนะครับ ว่ารถเราจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบวิ่งในพื้นที่ลมดูบ้างครับ ลองดูกำลังกันนะครับ ว่าเราจะลุยได้ไหมครับ ที่ลมนะครับ โอ้ไปแบบสบายๆครับ เราดูลมลึกๆนะครับ นี่ครับ สบายครับ โอ้ยนี่ครับเราลุยที่รกๆนะครับ ก็ ผ่านนะครับก็กำลังใช้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ford son นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผานหน้านะครับ แล้วก็ใส่ผานหลังนะครับ ทดสอบการทำงานอีกทีในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ